ทองคำวันนี้อาจดูเหมือนอยู่ในช่วงพักตัวและรอจังหวะใหม่ แต่เบื้องลึกแล้วนี่คือช่วงเวลาที่นักลงทุนควรจับตาดูอย่างใกล้ชิด เพราะท่ามกลางความไม่แน่นอนของตลาดราคาทองคำยังมีโอกาสเปลี่ยนทิศทางได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะหากราคายืนเหนือระดับสำคัญอย่าง 3,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้อย่างมั่นคงนี่อาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการสร้างฐานใหม่ที่แข็งแรงและเป็นจุดเปลี่ยนของแนวโน้มราคาทองในอนาคต แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นมาดูกันว่าปัจจัยอะไรบ้าง ที่กำลังส่งผลต่อราคาทองคำในช่วงเวลานี้เริ่มจากนโยบายภาษีทองคำของจีน ที่มีการปรับเปลี่ยนสิทธิการยกเว้นภาษีทำให้ต้นทุนทองคำในประเทศเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ความต้องการทองในตลาดจีนลดลงตามไปด้วยขณะเดียวกันเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ราคาทองในระยะสั้นอ่อนตัวลงเนื่องจากนักลงทุนมักจะโยกย้ายเงินทุนกลับเข้าสู่สกุลเงินดอลลาร์ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือการปิดหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐ หรือที่เรียกกันว่า Government Shutdown ซึ่งยืดเยื้อถึง 36 วันส่งผลให้ข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญขาดหายไปและเมื่อสถานการณ์คลี่คลายแล้ว ก็อาจกลายเป็นแรงผลักดันบวก ให้กับราคาทองได้เช่นกันนอกจากนี้การขายทำกำไรของนักลงทุนที่เริ่มทยอยออกจากตลาดหลังจากราคาปรับขึ้นแรงก็เป็นสัญญาณ ให้ระวังแต่หากทองคำสามารถรักษาระดับเหนือ 38003 900 ดอลลาร์ได้ก็อาจเริ่มเห็นสัญญาณของการสะสมทองคำในรอบใหม่ และสุดท้ายความคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐ Fed อาจลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่หนุนให้ราคาทองคำมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นในอนาคต ในมุมมองวิเคราะห์ล่าสุดราคาทองคำยังคงอยู่ในช่วงพักฐาน เพื่อรอจังหวะใหม่ หลังจากเผชิญกับแรงเทขายทำกำไร และแรงกดดันจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นหลักสำคัญคือถ้าทองคำสามารถยืนเหนือระดับ 3,900 ดอลลาร์ได้อย่างมั่นคง ก็เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าราคากำลังสร้างฐานใหม่ที่แข็งแรงมากขึ้นแม้ในระยะสั้นตลาดยังคงซึมซับความผันผวนอยู่แต่แรงเทขายอาจลดลงในช่วงปลายเดือน พฤศจิกายน หาก Fed ส่งสัญญาณชัดเจนเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม ก็จะเป็นแรงหนุนให้ดอลลาร์อ่อนค่าลง ซึ่งจะเป็นโอกาสทองของทองคำในการปรับตัวขึ้น สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้คำแนะนำคือรอซื้อเมื่อราคาทองอ่อนตัวใกล้ระดับ 3,900 ดอลลาร์ และค่อยๆ ขายทำกำไรเมื่อราคาขยับเข้าใกล้ 4,050 ดอลลาร์สำหรับนักลงทุนที่ถือทองในราคาสูง ควรรอให้ราคาสร้างฐานที่มั่นคงก่อนเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าการฟื้นตัวจะเป็นการสะสมอย่างค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่การดีดตัวแบบ V-shape ซึ่งอาจต้องใช้เวลาและความอดทนในการรอจังหวะที่เหมาะสมที่สุด ในการเข้าซื้อหรือขายทองในอนาคต